นี่นะคะ ก็จะมาเป็นหมู่คณะนะคะ แต่ว่ามาแป๊บเดียวก็กลับเมย์ไม่รู้ว่าเขาก็คงมาไหว้พระธรรมดาหรือเปล่า อันนี้ก็มีคนไทยเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเดินเข้าไปตอนนี้เมย์หลบแดดอยู่ตรงนี้ เมย์จะให้เห็นสถาปัตย์วัดพม่านะพี่น้องนะ รูปทรงอันนั้นเหมือนพม่าจริงๆนะ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพม่าถึงมาที่นี่ เยอะมากๆนะคะ เพราะว่า มาดูหน้าตาวัดแล้ว มันก็รูปทรงนะพี่น้อง นี่ขออนุญาตถ่ายนะคะ เพราะว่า เมย์เป็นคริสต์นะ นี่เมย์เข้ามา ในพี่น้องชาวพม่าก็นี่เป็นถิ่นที่ของพวกเขาเลยทีเดียว แล้วเจ้าอาวาสที่นี่ก็น่าจะเป็น นี่นะคะ โอ้จะมีเสียงเทศ เข้ามานะพี่น้อง มาซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็น วันนี้ลมแรงมากนะคะ ที่เมย์เดินมาตรงนี้เนาะ อันนี้วันที่ 12 สิงหานะคะทุกคน เมย์จะเดินไปดูที่เขาให้อาหารปลานะคะ ก็ให้เห็นศาลา เมย์ก็ชอบต้นเฟิร์นสองต้นนี้ วันนี้เขาก็ไม่แต่งตัว นะคะ
เดี๋ยวกลับแล้วเธอ ไป
อันนี้บ่ายนะพี่น้อง แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย เที่ยงครึ่งอันนี้เขาถึงขนาดขึ้นป้ายเป็นภาษา อังกฤษเนาะ อ๋อนี่เขาขึ้นเรือทางนี้ ทั้งสองคนเท่านั้นนะ ต้นฝน นี่นะคะเหมาเรือหางยาวลำใหญ่เลยนะคะแค่สองคน โอ้ยน้ำลงค่ะพี่น้อง
นั่งเรือถ่ายรูปนะ ประมาณ20 นาที ไม่ลงเดี๋ยวรอขับเดี๋ยวจับนั่นให้ก่อนนะ ลงไปทีละคนลงนะลงไปนั่งข้างนู้นเลย นั่งมาเลยทีละคนเลย เรือถ่ายรูปได้ไหม
อันนี้เขาก็คนไทยเนาะอันนี้คนไทยเนาะ นั่งเรือถ่ายรูปนะคะพี่น้อง400 บาท2 คน มีไปดูเรือออกก่อน นี่ก็เป็นชาวเมียนมานะคะ เขาก็จะมาเที่ยวตรงนี้แล้วก็เดาว่าเขาน่าจะเลยไปวัดปากน้ำด้วยนะคะแต่ว่า วันนี้เป็นวันหยุดก็วันนี้
อ้าวใช่เดี๋ยววันนี้วันแม่เนี่ย
เออใช่ใช่วันแม่ด้วยนะ
หยุด3 วันเนี่ยกูให้มึงหยุด3 วันมึงก็ไม่หยุดกูไปแล้วมึงจะไปขายของตอนนี้มึงไปขายของเหรอ แล้วมึงไปขายใครบ้างกูงงที่ไหน
ก็เป็นชาวเมียนมานะคะ โอ้ย นะคะอ๋อ พาเข้าไปด้วยพี่น้องชาวเมียนมานะคะมากันหนาแน่นมากๆสำหรับวันนี้นะคะ เนาะ อันนี้ก็น่าจะกลับจากวัดปากน้ำนะคะ อันนี้ก็จะไปยืนออกันอยู่บนสะพาน โอ้ย ต้องหาที่นั่งสักหน่อย อุ้ยทำไมกล้องเมโมมัว เดี๋ยวเมย์จะให้ดูวิวตอนกลางวันนะคะพี่น้อง ก็เหมือนเดิม <laughs> พระเจ้าอวยพรครึ้มค่ะ วันนี้เดี๋ยวเมย์จะเลยเดินเข้าไปที่วัดปากน้ำด้วยนะคะทุกคน เรือนี้น่าจะมาเทียบท่าตรงนี้ เรือจะไม่ค่อยมีนักนะคะเพราะว่ามันเป็น พี่น้องชาวเมียนมานะคะ
ไม่ได้อ่าน
โอ้โหลมแรงมากเลยค่ะ พี่น้องชาวเมียนมานะคะ ดูชุดเขานะคะ คล้ายๆชุดชาวเขาบ้านเรานั่นเองนะคะ แม่น้ำ วัด อัปสรไปตรงนี้นะคะแต่พี่น้องชาวเมียนมาคงจะไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไปได้แล้ว ก็เลยยังไม่มีคนเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะมีแต่พี่น้องชาวเมียนมาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปดูที่วัดปากน้ำว่าจะเยอะไหมนะ แต่พอไปถึงวัดปากน้ำมันจะมี หลายชาติอยู่ในนั้นเลยนะคะ สะพานโบราณ สร้างพ.ศ.ที่เท่าไหร่ 2474นะคะไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ นะคะพี่น้องชาวเมียนมา เขาใช้ทางลัดมาวัดปากน้ำนะคะ วันหยุดของพวกเขานั่นเองนะคะ ก็จะ เยอะมากๆร้านอาหารแถวนี้ก็จะขายดีสิเนาะ มีง่วงนอนนั่นแหละค่ะ แต่ประกอบพี่น้องชาวฝรั่งนะคะชาวเกาหลีญี่ปุ่นอันนี้ชาวเมียนมานะคะ เมียนมา พี่น้องชาวเมียนมาก็จะนั่งกินอาหารกัน เนาะนี่พี่น้องเมียนมา เมียนมาหมดเลยนะคะในโซนนี้ รวมทั้งที่นั่งกินอยู่นี้ก็ใช่นะคะ โอ้เยอะจริงๆวันนี้ เอ๊ะทำไมมีเสียงพระเทศน์ เข้าโทรศัพท์เมย์หมดแล้ว ผ่านอย่างรวดเร็ว นะคะพามาดูที่เที่ยวของพี่น้องชาวเมียนมาวันหยุดนะคะว่าเขาไปเที่ยวไหนกันบ้าง นี่ก็จะเห็นว่าเขามาวัดปากน้ำหนาแน่นกว่าวัดขุนจันทร์อีกนะคะพี่น้อง ก็ค่ะ นะคะบางคนก็ยังแต่งตัวแบบ พม่าดั้งเดิมอยู่นะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขามาวัด มันก็เป็นแรงงานเมียนมานะคะในประเทศ อันนี้เมย์มาถึง วัดปากน้ำแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ทีนี้จะคละชาติแล้วนะคะไม่รู้ชาติไหนเป็นชาติไหนเดี๋ยว ถ้าดูจากหน้าตอนนี้ถ้าจะเป็น พม่านะคะ ชาวเมียนมา เราไปดูชาติอื่นๆกันนะคะ เมย์ก็จะไม่แพนกล้องไปที่หน้าบุคคลนะคะเมย์ก็จะ เดินตามไปนะ